แฝดทำไร ฮะ อะไรพี่พาขวัญ หมูหวาน กองบุญ กองบุญมานี่เร็วลูกมาเร็ว โอ้ย แม่สาลี หนูดี <laughs> กัปตันทำไมไปนอนตรงนั้นนะลูก ไปนอนกับพี่มอมแมมเหรอ <laughs> แต่เธอนี่อะไรนี่เธอ ฮะ แล้วไปคาบผ้าเช็ดพื้นมาอีกแล้ว ฮะ อาศัยจังหวะชุลมุนจังหวะเขาเผลอ เอาไปไหนนะฮะ <laughs> บุญมา ได้จังหวะพอข้าวมากินข้าวก็แหมนะทำเนียนนะบุญมานะ มานี่เร็ว ดู โอ้เด็กชายกองบุญ อันนี้ใครครับ แฝดครับ แฝดครับ ยายหนู ยายหนูทำอะไรคะลูก คนสวยแต่งตัวเหรอคะกินอิ่มแล้วใช่ไหม น้องกินอิ่มแล้วใช่ไหมคะ ไม่เล่นแล้วนะเอาแมสแม่ออกมาเล่นอีกแล้วฮะ หนูเทนี่ฮะไอ้หนูเทนี่ จะเป็นสาวแล้วค่ะ จะเป็นสาวแล้วค่ะ หยิกเลยนี่ดูพุงนี่นี่นี่ พุงพุยพุยนี่ อะพุงพุยพุยของยายหนูนี่ เด็กหญิงพันสาย ไหนพี่พาขวัญลูก ไปดูพี่ไข่หวานเล่น ซ้อมกันอีกแล้ว บุญมาสนใจจะซ้อมกับเขาไหมบุญมา ฮะ เออ เออ <laughs> โอ๊ย แล้วเธอล่ะทำอะไรบุญมา ฮะ ดีอีกหน่อยแต่พี่ดน รอก็ไม่รอแล้ว สีหมอกไม่ออกมาล่ะลูกกินอาหารเสร็จแล้วไม่ออกมาล่ะครับ พอดวง ลงมาแล้วลงมา มากินอาหารเสร็จแล้วออกมาแล้วลูกเร็ว หาเธอนั้นทำอะไรนั้นเธอนั้น ฮะ จันเจ้าหลับอยู่เลย เออต้องไปแอบหลับอยู่ เอากัปตันไปนอนบนไม้กวาดกับพี่มอมแมม เป็นยังไงกับไม้กวาด หนูดี ใบข้าวไปไหนดน ใบข้าวไปไหนอยู่หลังบ้านเหรอ?